สวัสดีค่ะ มาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ หมกหม้อเลย ใส่กะทิกล่องหนึ่ง ใส่เครื่องต้มหยอกต้มยำใส่เข้าไป อันใดมันสิแซ่บเนาะ ใส่เข้าไปโรยลงไป หมกหม้อบ่ได้หมกใบตอง หั่นหมูสามชั้นบางๆน้อยๆเราก็ใส่อันนี้กะทิกล่องหนึ่ง หมูสามชั้นก็มันแล้ว รอกะทิอีก เอาเข้าไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้ หมกหม้อ รอน้ำยานางบ่ไหว ใส่ไปก่อน กว่าสิมากะเที่ยงพู้น ก็เลยสิเฮ็ดก่อน ความหิวมันมาแล้วเนาะ ก็เลยอยากเฮ็ดก่อนน่ะนะ นี่ล่ะหน่อไม้หมกหม้อ ใส่หมูสามชั้น เราบ่ต้องใส่ใบตองก็ได้ยากห่อ หมกให้มันแห้งๆ เปิดน้ำอุกๆๆๆๆไว้ น้ำมันแห้งซะก่อน โอ๊ย อายทวนๆ หยอดน้ำปลาร้าลงนิดนึง ขาดบ่ได้ติล่ะน้ำปลาร้าเนาะ เราหมกแห้งๆ เราบ่ต้องใส่ เราบ่ต้องไปหมกใบตองดอก หมกใส่อันนี้เรานี่ล่ะ หมกหม้อ หมกง่ายๆ โรยหัวหอม หอมแดงใส่แหน่ ให้มันหอม ต้นหอมใส่เข้าไป โอ้ย มันแห้งๆ คั่วมันแห้งๆน้ำ น่ากินบ่คะ ข้าวเหนียวตุ้ยๆตุ้ยๆใส่เลยนี่ โอ้ย สิบ่ได้อั่น หุงข้าวเหนียวบ่มื้อนี้สงสัยสิหุงข้าวเหนียวล่ะ คันมีหน่อไม้แบบนี้ก็สิหุงข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวกินกับหน่อไม้ บ่นึ่งเอาดอกมันยาก หุงเอาเลย หุงง่ายกว่า ใส่น้ำน้อยๆ อุกๆๆๆๆๆแป๊บเดียวดีดปรึ้งโลด มันก็สิเป็นแวะๆจักหน่อยแหน่ก็บ่เป็นหยัง เราก็กินได้เนาะ ข้าวเหนียวแข็งหุงเอาล่ะ คันนึ่งมันก็สิคือว่านั่นล่ะ อุกๆๆๆๆๆๆ ปล่อยน้ำมันแห้งจักหน่อยก่อน หมกหน่อไม้หม้อ หน่อไม้ก็เอามาแต่บ้านในเมืองศรีสะเกษพู้นน่ะ เมืองศรีสะน่ะ เฒ่ายายหลานสาวเมือบ้าน เขาเอามาก็เลยฝานซะ สับซะ นินจากินข้าวลูกมา นินจาเร็ว จาโกรธแม่เหรอลูก สิฟาดหวดเอาติล่ะ ดื้อหลาย เครียดไปบักไกลนึง ข้าวมาลูกมาเร็วเร็ว อย่างอนแม่นะลูกนะ มาแล้ว มาเป็นเพื่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก